มันจะไปเกิดโบสถ์กูป่ะ
ไปเกิดโบสถ์เหรอ ไม่ใช่
เออมีลูกซองนะมีลูกซองนะ
นัดนี่ใช่ไหม อ่ะกดไปละ
ใช่ใช่ใช่ มันไปเอาลูกซองข้างใน
ลูกศรเอ้ย
ตอนนี้ไม่มี มีแสงไฟงั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้มาจากไหนเอ้ยด้านหลังด้านหลังมากิมะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมากิมะ เฮ้ยไอ้กิเดีย ห่วงซองเนี่ย มันมันหยิบปืนยังไงอ่ะ
มันกดกดดิกด
อ๋อโอเค ไม่แบบมืดมากเลย
เราจะไปไหนกันต่อดีมันมืดดิ
ตรงสะพานไหมรู้สึกว่าจะมีเมืองฝั่งหนึ่งที่เห็นตัวละครคุ้นๆอยู่มันต้องข้ามสะพานอ่ะมา โอ้โห เฮ้ยโดนแดกกูโดนแดกกูโอ้โห โอ้โห แม่ง มึงยิงกันยับเลย
มันมีตัวหัวกว่านี้นะระวังด้วย
ได้ยินจากขวามือได้ยินจากขวามือ
เฮ้ยนี่เสียง
ขวามือ ไอสัตว์ว่าแล้วทำไมเสียงคุณคุ้น
เอ้ยข้างหน้ามีเมืองไปรูทของกัน
ได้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  อุ้ยไอโอ้โหมากิมะเข้าหลัง อุ้ยได้ข้างได้ข้างไอ้เจี๊ยบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ จำได้ว่ามันมีนางงาโทโร่อะซึ่งมันอยู่เมืองไหนแล้ววะต้องหาด้วย
มีเมืองใหญ่เลยนะแล้วมีค่ายทหารด้วยแอเรีย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว รอรอเฮ้ยค่ายทหารยังไม่เคยเข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวหารถก่อนหารถไปให้ได้ก่อนตอนนี้
กระสุน แล้วตำรวจใช้ไม่ได้เนาะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฉันโดน
ไหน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 
เอ้ยแตก
ต้องยิงได้กันมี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 
ตัวผู้ชาย
ยิงไม่ให้หมดอ่ะ
ใช่ไม่ได้เหี้ย หารถไม่ได้ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปต่ออะ เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้โห มันเข้ามาโอ้โหเลือดสองร้อย กูเข้ามาในร้านอ่ะ นัดนัดอยู่ไหน นั่นนั่น เฮ้ยนนลี่ไอ้นัดหลังมึง กู มึงเห็นเป็นเนลลี่ใช่ไหม
ไม่ใช่มึงอันนั้นน่ะ
มึงเห็นเป็นอะไรอ่ะกูเห็นเป็นตัวเองเนี่ย
กูเห็นเป็น Nxrdly แบบว่าไอ้เหี้ยแบบผอมแห้ง
อ๋อโอเค แม่งมีมีกอบร่างกูด้วย
นี่เมืองข้างหน้านี่เปล่าวะเอ้ยมีแมคโดนัลล์น่าจะมีของกิน
เดี๋ยวเรา ไปไปไปหาดู ชิบกูหลอนระหว่างคนกับกับตัวนี่แล้วบอท เฮ้ยกับตัว
ไม่มันมีตัวปลอมตัวมันมีปลอมตัวได้ไง
เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่บอทดิต้องเรียกเอาไวฟู เกมยิงไวฟู
ไอตัวละครอนิเมะอนิเมะตัวหนึ่งอ่ะมันจะปลอมตัวมึงได้ไหม
ไอตัวเมื่อกี้แน่ๆ
เฮ้ย ใช่
เฮ้ย
เต็มเลย
ไอสัตว์โคโนสุบะก็มา แม่งมาหมดทุกเรื่องอะ แต่ว่าอยากเจอไอ้นางอาโทโร่อะ
มี มันอยู่ในเมืองใหญ่แน่เลยต้องเป็นเมืองใหญ่
เออน่าจะเมืองใหญ่ตรงนั้นจำได้ว่าเคยมีเกมนี้มี sniper ใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวนะมันต้องข้ามตรงเขื่อนซึ่งตรงเขื่อนมันมี เอ่อ เมงูมิไอ้สักอย่างอะชื่อที่มันระเบิดอะ
ตรงเนี้ย ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ทางไปสะพาน
อ่าแปลว่าเราต้องเจอไอ้ เมงูมิ
เออมันติดลม
รถติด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 
เอ้ยขับได้เชื่อกูดูฝีมือการขับรถกู
เฮ้ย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  มันจะได้
ไม่ได้เฮียยิงทิ้งเถอะไปดีกว่า
เอา ไป กูได้ยินมาจากด้านหลังแม่งมาแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยหลังเข้า
ไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ไอ้เครื่องกรองน้ำไอ้สัตว์
มันฮิวได้นะ เฮ้ยตัวระเบิด
นั่นไงมีงูมิไอ้สัตว์ อ๋อไม่ใช่ มึงบอกไวฟูไม่ใช่เหรอ ทำไมมีไวฟูชายมาด้วยวะ
มันมีมันมีมันมีหมดเลย
แม่งมั่วแล้ว
เอ้ยใกล้ถึงเมืองแล้วรอก่อน แค่เดินแค่วิ่งตรงไปเนี่ย
ไอ้โค้งซ้ายนี่ใช่ไหม
ตามถนน
เอ่อไอ้เครื่องกรองน้ำอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแมว เดี๋ยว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  VTuber ก็มาเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวละคร VTube นะ แม่งมาเอ้ย
มาหมด
เฮ้ยอุยาอุยาเซโยนาราโดมิเนนายพวก ไอ้เครื่องกรองน้ำนี่เต็มแมปเลยอะ
เฮ้ยเราเจอรถทหารเว้ยพร้อมยัง บัง
ได้อยู่
เราจะขับคันนี้ไป ทำวีเนี่ย
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ใช่ไหม ขับตะเวนแถวนี้แป๊บนึงได้ไหมพอดีเจอไวฟูที่กูชอบตัวหนึ่ง <laughs> ต้องต้องยิงต้องยิงมันได้ได้
ตัวไหนล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันยิงมันยิง ตัวมีปืนระวังระวังนะเดี๋ยวกูชนเอง อืม ที่ซ่อมรถอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาอุ้ย โอ้โหบินบินโฉกเอาเคียวตัดหัวกูเลย
อย่าตายนะเว้ยเราไปกันก่อนเถอะ ไว้เข้าปั๊มไหมเฮ้ยมีคนยิงกันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะดูก่อนตัวละครเลย ใช่ตัวละครที่ตามหาไหมเฮ้ยเฮ้ยเลม
เฮ้ย
เฮ้ยเลมเฮ้ยเลม ไอสัตว์
กูไปซ่อมรถก่อน รถเจ๊เนี่ย
เอายิงไม่โดนเอายิงไม่โดนเอายิงไม่โดน ยิงโดนแล้ว
เดี๋ยวดีขึ้นเร็ว มันจะลงไปไหนเรา
หวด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  จะละจะละไปไปไป
กูรอตั้งนานแล้วเนี่ยอีกคนนึงขึ้นมา
นัวมาเพิ่มแล้วด้วย
เออจะได้ไปกันสักที ไปก่อนหนีก่อน เราไปฝั่งนี้กัน
อ๋อนี่เมืองใหญ่เลยเนาะ
ข้างหน้า ไม่ไม่อีกเมืองนึง
เมืองใหญ่ใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่าที่เล่นครั้งที่แล้วแมปมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
ไม่ไม่ไม่อีกเมืองนึง
อัปเดตใหญ่ขึ้นมากเลยใช่ไหม
มันใหญ่กว่านี้ อืม สำรวจเมืองนี้ป่ะหรือว่าไปต่อ
ได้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 สำรวจสำรวจสำรวจเผื่อตัวละครไวฟูในใจกูอาจจะอยู่ที่นี่
อ่ะลองหาดู นี่
อันนี้รอนสปอร์ตกูด
เมกาพาวกันบิลเอ้ยยังจะมีปืน ไม่มีเฮียอะไรเลย
<laughs>
ไม่มีอุปกรณ์ซ่อมรถอะไรเลยเหรอ
บ้านมันมีเปิดไม่มากอ่ะอ่าเดี๋ยวนะเหมือนรถทหารเราโดนลักไหมเพื่อน
ฮะ
เอ่อใช่ไหมอ่าอ๋อดีโอบันโด what the มันเกิดไหนอะไปไปไปหาไปหาแต่ว่ามันไอตัวเขียวมันลักรถเราไปแล้วอะ
วิดีโอ อ่ะ
เออก็ไม่เป็นไรรถ
ฮัมวีเราอะนะ
รถรถรถแม่งพังแล้วนี่หว่าลืม
แต่ถ้าฆ่าดีโอได้เราเราได้เงินเยอะมากเลยนะ
จัดไป
ด้วยที่เสียงใกล้มาก
สองวันโอ้โห
เฮ้ยดีโอตรงนี้เอาเลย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 ไหม
เฮ้ยมันปามีดมันปามีดโอ้ยอ้ากูตายนัดกูตายกูโดนรถบรรทุกทับ
อืมลงเท้าเลย
อ่ากูเห็นคนถือปืนฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยกูกูเจอนางงาโทโร่แล้วเพื่อนกูเจอนางงาโทโร่แล้ว
เดี๋ยวขับรถ จับไปกูตายแล้วเนี่ย
ทำไมนางงาโทโร่กูกูเศร้าอ่ะกูเศร้าแบบ
ทำไม
นัดกูเศร้า
เศร้าอะไร
นางงาโทโร่กูไม่คาวาอี้เลยอ่ะ
จบแล้ว
เฮ้ยโคมิซังกูหวดเอ้ายิงโคมิซังกูทำไมคุณโคมิไอสัตว์
เห็นนะอย่าเข้าใกล้มัน
มันปามีดมันปามีดโอ้ยโอ้ย
กระสุน
มันหายไปไหนอ่ะ
กระสุนกู
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้โหโอ้โหรถโอ้โหไอ้นี่แม่งเกรียนว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย teleport อีกแล้วเฮ้ยไปหาปืนก่อนดีไหมวะเพราะไม่มีปืนเลยตอนนี้อ๋ออ๋ออ๋อไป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 โอ้ยโอ้โห
บังบัง
โอ้โหตายอีกแล้ว
มึงมึงมึงตามมาเลยแล้วกันมึงมึงมึงเกิดมึงมึงเกิดมึงมึงเกิดตรงเท้าแล้วมึงก็เออ
ไป เท้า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  เดี๋ยวซื้อปืนไปเลย
ไปซื้อปืนไปซื้อปืนมา
เติม
มึงอยู่ตรงนั้นแหละตรงดีโออะนั่นไงกูเห็นแล้วบังระวังหลังกูมาแล้ว
โอ้ยคุณยอคุณยอตายไป
บังดูกู
ไหนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดเลือดไหมอ่ะกระสุน
ยิงมาที่
กระสุนกระสุนกูหมดเพื่อนอุ่นหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยมันมันล็อกกูมันล็อกกู
จะตายละจะตายละ กูจะตายละ
มันล็อกกูโอ้โหมันบูดากูเนี่ย
กูรีเลยกันวาร์ปตรงกูมันวาร์ปตรงกู
อะไรมาซีโอนะแป๊บนะอะไรวิ่งกันเต็มแมปเลยเนี่ยไอ้นี่ด้วยเฮ้ยอ๋อมันปลอมเป็น Nxrdly อ๋อนี่ไงนัดไอตัว Spy Family นี่หว่าที่มันปลอมตัวได้อ๋อใช่มันปลอมตัว
อ๋อสไปแฟมิลี่เหรอตัวตัวอะไรวะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ Spy Family ไอ My Hero Academia เอากูแตกละเงินห้าพันกูเป็นไอ้นี่ตัวที่มันที่มันดูดเลือดอ่ะมันปลอมตัวได้ถ้าจำไม่ผิดนะ คลิปนี้กูเจอไวฟูไปหลายคนแล้วนะ
เนี่ยคุ้มแล้ว
แต่ว่า
มึงเจอดีโอเนี่ย
แต่ <laughs> ดีโอดีโอมึงคือ waifu อ่ะกูว่าแปลกๆละ
มีฟูยังไงแม่งกล้ามโตขนาดนั้น
เฮ้ย waifu ได้อยู่
เยี่ยว
มึงมึงไม่เคยเหรอไอตัวดีโอ ไอ้นี่เอ็กกับ
ดีโอร่างหญิงเหรอ
ไอ้ไม่ไม่ดีโอร่างชายเนี่ยเอ็กกับไอ้นี่บาทหลวงพุพุทซี่
bro
เรื่องจริงเขาเอ็กกันอ่ะ
เกย์
ก็มึงไปดูดิสโตโรเจียนอ่ะ
<laughs>
กู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
これで最弱の細胞はそっちに譲るよ。いいよね。
โอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ละ เฮ้ยนั่นนั่น
はい。これで最
ไอ้เหี้ยเฟ
譲るよ。
ไอ้เหี้ยเฟบอยมันมีตัวมันมีมากกว่าหนึ่ง อ่าแป๊บนะกูยังไม่ทันรู้เลยว่ามันคือใคร แม่งมันเล่นไอ้นี่ขับรถชนนี่ว่ะ เลือดเหลือห้าพันแล้วไปไปนะ คนมันช่วยคนมันมามาช่วยเยอะเลยนี่ว่ะ เฮ้ยมันติดหลังคารถดิโอไม่ขึ้นหลังคารถ ดิโอมันนั่งรถไอ้สัตว์ดิโอแม่งนั่งรถไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้โหตาย
เงิน drop นี่คือเราได้ไหมหรือว่าอะไรต้องเดินเก็บใช่ไหมหรือว่าอะไร
เรา อืมมีเก็บเก็บแล้วมีอาวุธด้วยมึงไปดูเอา
มันเก็บไงอ่ะ
ไม่ไม่มึงเดินเข้าไปเลยแล้วมันเก็บให้มึง กูตายเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันลงตอนพอดีเลย
มันมันรู้กูจะรู้สึกไม่คุ้มไหม
ใครมาเปิดเพลงวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้กูเอากูตาย
ไปดีกว่า
เอาคอสโบกูหายด้วย เอา
เอามึงตายเหรอ
เอา กำลังเก็บตังค์นัวๆเลยอ๋อมัน มันมัน
นี่ข้ามโซนใหม่แล้วแล้วข้างหน้าจะมีเมืองใหญ่
เมืองใหญ่เมืองแล้ว
ภูเขาขึ้นไป
เขานี่คือขึ้นไปไหนนะ
เออไปอีกจุดหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวค่อยมาไว้
เออตรงนี้ตรงนี้มี เอ เค เนี่ยพวกโจรจะไปไหม ลังลังโจรเลยเนี่ย
แล้ว ต้องต้องเข้าดีๆไม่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 วิ่งตรงๆใช่ไหม
เข้าดีเข้าดีมันมีปืนเต็มเลยเห็นไหมนะ
เหมือนจะเห็น ไม่หนานะ
ตายแล้ว เข้าไปเข้าไป โจรเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงกูโดนโดนยิงโดนยิง
มันมีมันมีปืน เอ เค อยู่มาเอาของ พามาเอา เอ เค เนี่ย
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง หน้าหน้าหน้าเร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 า
มาเลย
มันโดดข้ามมันโดดข้ามกำแพงไป
ไอ้ดำเหรอ
สุดยอด
ไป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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครมึงใครเนี่ย ไปเลยคาซึมะ
ไอ้ฮอ
ฮอฮอใครฮอใครฮอใครฮอฮอคนโอเค
ฮอคนนี่หว่า ฮอฮอฮอพวกเราเนี่ยแหละ เอ เค มันอยู่ตรงไหนวะ
เอ้าไอ้สัตว์
เมา เอ เค เนี่ยนี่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  เอ เค ตรงนี้
แล้วก็เติม rifle ammo ไปนึง
มันมีให้อยู่แล้ว นี่บังบังบัง
เอามันรีรีระเบิดได้ด้วย
นั่งไม่ได้หมายความว่าไง เอารถคันนี้
เอาเอาเอาเน็ตหลุด
อ่าเน็ตหลุด
เอาหลุดคู่ไหมนี่
หลุดคู่เหรอ
หลุดคู่เหรอ เอานัดก็หลุดเหรอ
เออ